ด่วนแจ้งประชาชนทุกคนทั่วประเทศระมัดระวังกันด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นภัยอันตรายใกล้ตัวที่สำคัญมากๆเลย เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนรีบดูด่วนค่ะ ใครไม่ดูระวังพลาดอาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไม่เตือนค่ะ เอาละค่ะ ใครอยากรู้ว่าข่าวสารในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินและช่องสาระร้อยแปดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ มาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลโดยสบยช เขาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังลูกหลานตกเป็นทาสยาเสพติด จากสื่อโซเชียล แนะผู้ปกครองสังเกตบุตรหลานในการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ระวังตกเป็นเหยื่อของผู้ค้ายาเสพติดค่ะ ซึ่งในสังคมปัจจุบันนะคะ ยาเสพติดมักจะลักลอบจำหน่ายโดยใช้สื่อโซเชียลมีเดีย เพราะตรวจสอบได้ยากนะคะ ร่วมกับการโฆษณาชวนเชื่อ อวดอ้างสรรพคุณต่างๆ ทำให้เด็กๆและเยาวชนรู้เท่าไม่ถึงการ ตกเป็นเหยื่อของความอยากรู้อยากลองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ จึงควรใส่ใจดูแลสอดส่องบุตรหลานของท่านให้ดี เพื่อเป็นการป้องกันลูกหลานของท่านถูกล่อลวงให้ตกเป็นทาสยาเสพติดค่ะ โดยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครอง ควรทำนะคะคือ หนึ่ง พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อโซเชียลมีเดียเป็นประจำนะคะ สอง สังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานของท่านให้ดีนะคะ ว่ามีการใช้เงินสั่งซื้อของออนไลน์มากผิดปกติหรือไม่นะคะ สาม ปรับตัวให้เข้ากับลูกหลาน เปรียบเสมือนเพื่อนเวลามีปัญหาอะไร ลูกหลานจะได้กล้าบอกกล้าปรึกษาค่ะ และ สี่ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ควรหากิจกรรมทำร่วมกันกับบุตรหลานนะคะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ กรณีที่พบว่าลูกหลานของท่านใช้ยาเสพติดนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองควรปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตั้งสติใช้เหตุผล ไม่ดุด่าหรือลงโทษอย่างรุนแรงนะคะ เพราะการดุด่าหรือว่าลงโทษอย่างรุนแรง ยิ่งจะทำให้ลูกหลานต่อต้าน และเตลิดหนีไปได้ค่ะ สอง พยายามอธิบายและบอกกล่าวถึงโทษของยาเสพติด ให้ลูกหลานของท่านได้ทราบนะคะ และ สาม พยายามเกลี้ยกล่อมลูกหลานของท่านให้ไปพบแพทย์ เพื่อเข้าสู่การบำบัดค่ะ และหากใครมีปัญหาเรื่องยาเสพติด สามารถโทรปรึกษาหรือขอคำแนะนำได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติดนะคะ โทร หนึ่งหนึ่งหกห้า ค่ะ สำหรับพี่ป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ ทุกวันนี้ประเทศไทยของเรามียาเสพติดระบาดหนัก หาซื้อง่ายและราคาก็ถูกนะคะ จึงทำให้เด็กๆและเยาวชนเข้าถึงง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครไม่อยากให้ลูกหลานของท่านตกเป็นทาสยาเสพติด ควรใส่ใจดูแล และหมั่นสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานของท่านให้ดีนะคะ เพราะยาเสพติดบางชนิดเสพติดง่าย ออกฤทธิ์รุนแรงมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ควรป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของลูกหลานของท่านค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลข่าวสารที่แอดมินนำมาแจ้งในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ และหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเตือนภัย และแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ